ราชสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีใกล้กรุงสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลพระเจ้าปเสนทิโกศลประทับอยู่บนปราสาทอันประเสริฐชั้นบน กับพระนางมัลลิกาเทวี ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล ตรัสถามพระนางมัลลิกาเทวีว่า มัลลิกา มีใครคนอื่นไหมที่เธอรักยิ่งกว่าตน พระนางมัลลิกากราบทูลว่า พระเจ้าข้า ใครอื่นที่หม่อมฉันรักยิ่งกว่าตนหามีไม่ ก็ทูลกระหม่อมเล่า มีใครอื่นที่รักยิ่งกว่าพระองค์เพคะ พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสว่า มัลลิกาฉันเองก็ไม่มีใครอื่น ที่รักยิ่งกว่าตน ต่อจากนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จลงจากปราสาทเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ทรงถวายบังคมแล้วประทับนั่งนาที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันอยู่บนปราสาทกับพระนางมัลลิกาเทวี ได้ถามพระนางมัลลิกาเทวีว่า มัลลิกา มีใครอื่นไหมที่เธอรักยิ่งกว่าตน เมื่อหม่อมฉันถามอย่างนี้พระนางมัลลิกาเทวีกล่าวว่า พระเจ้าข้า ใครอื่นที่หม่อมฉันรักยิ่งกว่าตนหามีไม่ ก็ทูลกระหม่อมเล่า มีใครอื่นที่รักยิ่งกว่าพระองค์เพคะ เมื่อพระนางมัลลิกาเทวีกล่าวอย่างนี้ ข้าพระองค์ได้ตอบพระนางมัลลิกาเทวีว่า แม้ฉันเองก็ไม่มีใครอื่นที่รักยิ่งกว่าตน ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า เมื่อตรวจตราแล้ว ด้วยจิตทั่วทุกทิศ บุคคลก็ไม่พบ ผู้เป็นที่รักยิ่งกว่าตนในที่ไหนๆเลย สัตว์เหล่าอื่นก็รักตนมากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ผู้รักตนจึงไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น